อันไหนไม่สวยก็คัดเลือกออกนะแม่เนาะ
ครับ <laughs> ล้างน้ำให้สะอาดสักหนึ่งรอบผักเราปลอดสารพิษอยู่แล้ว ผักปลอดสาร กินแล้วสบายใจขั้นตอนต่อไป คั้นผักใส่เกลือเอาเกลือมาลูก
เกลืออะไรก็ได้ใช่ไหมแม่
ได้ทุกอย่างได้ทุกเกลือดูวิธีการทำ สูตรโบราณ
ใส่เยอะไหมเนี่ย
ใส่ไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ล้างออก
อ๋อล้างล้างน้ำเกลือออกก่อน
ล้างน้ำเกลือออกก่อนขยำให้มันนิ่ม ให้ผักมันอ่อนไปเลย ใส่เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ล้างออก สูตรนี้เวลามันเปรี้ยวแล้วมันจะกรอบ อร่อยแม่จะใส่เกลืออีก
ทำให้มันทั่วๆนะแม่เนาะ
อืม ใส่ให้มันทั่วๆมันจะนิ่ม
อืม
เราไม่ต้องบีบแรงเดี๋ยวมันก็นิ่มเองไม่ต้องบีบมันแรง
อืม
อืม ซาวซาวไปอย่างนี้แหละ
เกลือเนี่ยก็จะช่วยให้มันนิ่มมันอ่อนนะครับคุณผู้ชม
อืมมันนิ่มมันอ่อน
ถ้าไม่ใส่เกลือในรอบนี้มันจะแตกเนาะแม่เนาะ
อืมมันจะแตก
ทำขายดีกว่านะแม่เนาะ
สูตรโบราณเอาไว้ทำขายให้เห็นเขาทำว่าจะเขาจะทำแบบไหนนะเราต้องทำกินเอง
สูตรโบราณ
ถึงจะสะอาดปลอดภัยไม่มันอ่อนแล้วนะเห็นไหมนะ
เอออ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เออเราก็ล้างน้ำออกที่นี่หอมแล้ว
อันนี้เป็นผักกาดหิน
เออผักกาดหิน
ผักกาดหิน
กินแล้วฉุน
มันจะฉุนฉุน
กินแล้วฉุนขึ้นจมูก
มันจะฉุน
ถ้าเป็นถ้าเป็นส้มผักแล้วมันจะไม่ฉุนมันจะไม่ขม
เนาะ
สะอาดถูกหลักอนามัย
<laughs> ไม่ต้องพูดภาษากลางแต่ถ้าใครอยากจะฟังภาษาอีสานรอบหน้าเมนูหน้าก็
ภาษาอีสาน
บอกมาได้นะครับให้คุณแม่บรรยายเป็นภาษาอีสาน
เดี๋ยวนี้คนกลางก็เก่งแล้วฟังภาษาอีสานได้หมดแล้ว
อืม ครับเตรียมปรุง
เห็นไหมสะอาดแล้วนะนี่
จานแล้ว
ส่วนผสมมีเกลือ สามช้อนโต๊ะสาม
เกลือแล้วแต่ผักหรือว่ายังไงแม่
แล้วแต่ผักถ้าผักเยอะเราก็ใส่เกลือเยอะลูก ถ้าผักน้อยเราก็ใส่เกลือน้อยถ้าไม่พอสูตรไม่ตายตัวถ้าไม่พอเราก็เพิ่มอีกก็ได้
ชิมดูนะแม่เนาะ
จ้าชิมดูว่ามันพอดีเราก็ไม่ต้องเพิ่มใส่ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวเพื่อเพิ่มความนัว
เพิ่มความนัว ข้าวเหนียวนิดนึง
<laughs> ความนัวข้าวเหนียวนิดนึงน้ำซาวข้าวแช่ข้าวเหนียวเอาไว้แล้วเรามาใส่ มันจะได้หอม
เป็นน้ำซาวข้าว
เป็นน้ำซาวข้าวใส่ให้ท่วมผักไปเลย
อืม
ถ้าใส่ไม่ท่วมมันก็ไม่อร่อยมันจะแห้งน้ำไม่ถึงถ้าไม่พอเราก็เอาน้ำมาเพิ่มอีกก็ได้ผงชูรสนิดหน่อยนี่นี่สองเนาะ
หน่อยเพิ่มความ
หนึ่งสองนี่ไม่ต้องใส่เยอะมันเป็นส้มผักเฉยๆแล้วก็ขยำ
กลมกล่อม
ใส่กันให้มันเข้ากัน
สำคัญนี่น้ำซาวข้าวนะแม่
อืมน้ำซาวข้าว ได้หรอกเรา
โอ้ สองคืน
วันเดียวก็กินได้ ถ้าสองคืนก็เปรี้ยวพอดีเนี่ย แล้วพรุ่งนี้เรา
อืม
ก็เปิดชิมดู เปรี้ยวเข้าตู้เย็นกินได้นาน
นานเค็มได้ละ
พอดีแล้ว
เผื่อมันส้มก็จะพอดีกัน
อืม
น้ำท่วมหรือเปล่า
เอาน้ำมาใส่อีก
น้ำเปล่าได้นะแม่
น้ำขวดน้ำกินเราก็ได้
ถ้ามันไม่ท่วมก็ใส่น้ำเปล่าได้นะครับคุณผู้ชม
อืม ถ้าเราเพิ่มน้ำเราก็เพิ่มเกลืออีก
อ๋อต้องเพิ่มเกลืออีก
อืม อืมพอแล้วลูกพอแล้ว
ไหม
แต่ก็กินอร่อย
แบบนี้ละปลอดภัยคุณผู้ชมไม่มีสารดอง
ปลอดภัย
ไม่มีหัวเชื้อดอง
ไม่มีสารกันบูด ใส่ทั้งใบทั้งก้าน
วันนี้ต้องให้น้ำท่วมไหมแม่
จ้าให้น้ำท่วม
อืมท่วมเลยเนาะ
ตรงน้ำท่วมทุกกระปุก ถ้านั้นมันแห้งมันก็ไม่อร่อย มันไม่ น้ำไม่ถึงมัน
ถ้าเราไม่ใส่ข้าวเหนียวด้วยนี่มันจะเป็นอะไรไหมแม่
มันจะไม่นัว ทางอีสานเขาว่ามันจะเนาะ
อ๋อ ข้ามคืนเรามาชิมดู
ข้ามคืนมาชิมดู
ถ้ามันยังไม่เปรี้ยวก็ทิ้งไว้อีก
ทิ้งไว้อีก สองคืนยังไม่เปรี้ยวก็ทิ้งไว้อีก สามคืนเปรี้ยว กินได้ก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นาน
อืม